มารู้จักหุ้น Booking Holdings หรือ บี เค เอ็น จี เจ้าของแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์ระดับโลก สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักหุ้น Booking Holdings หรือ บี เค เอ็น จี เจ้าของแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์ระดับโลก บริษัทก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดย Jay Walker ปัจจุบัน ซี อี โอ คือ Glenn Fogel บริษัทนี้คือผู้บริการจองท่องเที่ยวครบวงจรผ่านออนไลน์ Booking Holdings มีบริการจองทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทาง ตั้งแต่โรงแรม รถเช่า ไปจนถึงร้านอาหารและตั๋วเครื่องบิน ราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น Market Cap เกือบ สองร้อย พันล้าน และปีนี้ยังบวกกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Booking ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การซื้อ Booking.com จนเป็น โอ ที เอ รายใหญ่ที่สุดในโลก และมีการ rebrand ในปี สองพันสิบแปด ล่าสุด Booking Holding รายงานกำไรเกินคาด เพราะนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมากขึ้น และยังจับมือ Ryanair ขยายตลาดยุโรป จุดแข็งของบริษัทคือมีเครือข่ายทั่วโลกและแบรนด์หลากหลาย แต่ก็ยังมีความเสี่ยงจากกฎระเบียบยุโรป การแข่งขันที่รุนแรง และเศรษฐกิจโลก สรุปแล้ว Booking Holdings คือผู้นำด้านออนไลน์ Travel Agency ของโลก หุ้นนี้สะท้อนทั้งโอกาสการเติบโตและความเสี่ยงที่ต้องจับตา การลงทุนต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ